สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสมเด็จปกโพยี่สิบของหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้เป็น เอ่อเนื้อผงพุทธคุณนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่ว่า <coughs> ของหลวงพ่อโดยตรงนะครับ ไม่ไม่มีหลวงพ่ออื่นทำนะครับ เป็น ทรงนี้นะ องค์ใหญ่ ขนาดใกล้เคียงกับปกโพเก้าใบนะครับ หรือเท่ากันนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับรูปถ่าย ของหลวงพ่อนะ ดูรูปถ่ายนะฮะ รูปถ่าย <laughs> รูปถ่ายดูเล็กไปเลยนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ อันนี้คราบ สีน้ำตาลนี่น่าจะเป็นคราบลานะ เนี่ยคิ้วคมๆนะครับ พระแท้ดูง่าย องค์ใหญ่นะครับ ล่ำหนา ดูความหนานะครับ โอ้โห หนามากนะครับ ฐานฐานหนาข้างบนจะเล็กกว่านิดนึงนะฮะ รอยตัดนี่ถ้าเป็นรอยแบบนี้ผมน่าจะน่าจะคิดว่าน่าจะเป็น ใช้ตอกหรือเปล่า นะเป็นเสี้ยน นี่ครับด้านหลัง องค์ใหญ่ๆอย่างนี้นะพี่นะ ใครชอบนะ พระแท้ทันตัวเนื้อผงพุทธคุณนะครับ องค์เดียวจบเลยแบบนี้ เออ เอาเปิดไว้ หกพันห้าร้อย นะพี่นะ หกพันห้าร้อย พระสวยพิมพ์ลึกนะครับ พระไม่มี รอยบิ่นหักซ่อมนะ ไม่มีนะครับ <coughs> องค์เดียวจบเลยนะพี่ เดี๋ยว <coughs> เอาเทียบกับรูปห้าแปดนะ ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับรูปห้าแปด อันนี้ไม่ใช่ห้าแปดเนี่ย อันนี้เป็นวัดจีนนะครับ แต่ว่าขนาดเดียวกับรูปห้าแปดนะ อ่า ยังใหญ่กว่านะ <laughs> สมเด็จ สมเด็จยังใหญ่กว่ารูปนะครับ ถ้าเลี่ยมแล้วน่าจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ใครชอบงานอลังการนะ ของหายากนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง เอ่อ รูป เอ่อ ในหนังสือ <coughs> ให้ดูท้ายคลิปด้วยนะครับ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ หลวงพ่อกวยจัดสร้างที่วัดนะครับ แท้ทันตัว เนื้อผงวิเศษนะครับ พุทธคุณ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม สวัสดีครับ